สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเค ทุกคน นี่ก็เป็นเครื่องบินของมหาอำนาจของโลกอีกทีมหนึ่งเช่นกันนะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่าทีมของอินเดียนะครับ ว้าว โอ้โห มีเยอะมากอ่ะ มีกี่ลำเนี่ย น่าจะ 10 ลำนะทุกคน ว้าว India Air Force ว้าว
ไม่เคยอ่ะ อ๋อ นึกออก นึกออก ถ่ายเนี้ยตั้งเยอะมาก
โอ้โห ทุกคน
คิดไม่เคยเป็น
ตอนนี้นักบินน่าจะขึ้นไปประจำตำแหน่งแล้วนะ ตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศเวลา 9 โมง 52 นะครับ ผู้คนเยอะมาก
ถ่าย
อย่างอลังการอ่ะ
ถ่ายไม่ต้องติดลำแรกก็ได้
ต้องบอกเลยนะทุกคนว่างานแอร์โชว์หรือว่างาน 88 ปีกองทัพอากาศไทยเนี่ย ต้องใช้คำว่ามีแต่มหาอำนาจระดับโลกทั้งนั้นเลยนะครับ ที่มาร่วมเฉลิมฉลองกับประเทศไทยนะครับ คือมันสื่อให้เห็นหลาย ๆ อย่างว่าประเทศไทยเนี่ยมี เขาเรียกว่า มีความแบบ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงทุกคน คือมหาอำนาจของโลกก็ยังอยากจะมาแบบร่วมแสดงความยินดีต่อประเทศไทยอ่ะทุกคน อำนาจหลัก ๆ ของโลกก็คือสหรัฐอเมริกานะครับ และที่สำคัญก็มีอินเดียแล้วก็จีนนะทุกคน คือมีแต่ตัวท็อปหลัก ๆ ของโลกเลยนะครับ ที่อยากจะมาโชว์ แล้วก็อยากจะมาร่วมยินดีให้กับประเทศไทยเนาะ นี่ก็เป็นทีมของเครื่องบินมหาอำนาจประเทศอินเดียนะทุกคน โอ้โห ว้าว สุดยอดทุกคน
ดูที่นั่งก่อน ที่นั่งของนักบิน
นี่คือเครื่องบินของอินเดียนะครับ แล้วก็นี่คือเครื่องบินไลออนแอร์ <laughs> ผมบอกตรงนะทุกคน ถ้าหลาย ๆ คนยังไม่เคยมาดูนะครับ เห็นเครื่องบินพลเรือนหรือว่าเครื่องบินพาณิชย์เนี่ยบินขึ้นลงว่าดังแล้วนะ แต่ยังสู้พวกเครื่องบินรบพวกนี้ไม่ได้สักครึ่งหนึ่งเลย นะ ดูทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูเขาเรียกว่าอะไร เครื่องบินของมหาอำนาจของโลกนะครับคือมีแค่2ลำแค่นั้นเลยไม่ต้องเอามาเยอะนะครับ นั่นก็คือของอเมริกานั่นเองหรือว่าสหรัฐอเมริกานะครับไม่ต้องเอามาเยอะนะครับ มีมาแค่2คันเองนั่นก็คือ F35E หรือ A ประมาณนี้แหละ ว้าว สุดยอด นักบินแต่ละคนนี่คือ สุดยอดมาก โห นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ ตอนเวลา 9:55 แล้วนะครับคนเยอะมาก เยอะจริงๆทุกคนจะสังเกตเห็นว่าคนเนี่ยแน่น บริเวณแถวนี้เลยนะ เครื่องบินของอินเดียนะครับก็จะเป็นเครื่องบินอินเดีย Air Force นะครับ หรือว่ารหัส A3669 นี่เป็นลำสีแดงแล้วก็คาดลายสีขาวตัดกันนะครับหรือว่าเอาง่ายคือเป็นลำสีแดงนั่นแหละ นะครับ มันคือเครื่องบินที่ ทันสมัย โอ้ สุดยอดมาก
เราจะขึ้นลำนี่แหละ
เดี๋ยวเดินมาดูนี่ก่อน อันนี้คือภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับอยากจะให้พี่ๆทุกคนเห็นนะว่าคนเยอะมากๆแล้วก็วันนี้เนี่ยไม่แตกต่างจากวันเด็กเลยเพราะว่ามีเด็กมาด้วยนะ พ่อแม่ของเด็กก็พาเด็กมาด้วย ทีนี้เนี่ย ก็ผมมองว่ามันแบบอลังการกว่าวันเด็กอีกอะเพราะว่ามีการโชว์แบบมีพ่นสีบนท้องฟ้าด้วยนะครับซึ่งวันเด็กเนี่ยก็จะบินโชว์แบบท่าทางต่างๆแค่นั้นเองนะครับแต่แค่นั้นก็ผมก็เป็นครั้งแรกกับทุกคนที่ได้มาเห็นงานวันเด็กในประเทศไทยก็คือปีนี้นั่นเอง นะครับ ในเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้น มากๆอ่ะ นะครับโดยเฉพาะมาเห็นวันนี้ก็คือแบบโอ้โห ผมเองก็ ประทับใจสุดๆ
ไหนกิฟเฟน
กิฟเพนอยู่ฝั่งโน้น กิฟเพนที่จอดฝั่งโน้นนั่นลำนี้น่าจะไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจลำนี้น่าจะ F16 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน ข้างหน้าเนี่ย กริพเพนอาจจะมีรูป อะไรนะ คล้ายๆแบบเสืออะไรประมาณเนี้ยทุกคน ดูผู้คนมาดูเยอะมาก แล้วก็จะมีจอ LED อยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคน โอ้โห รู้สึกว่าเครื่องบินของอินเดียเนี่ยมีหลายลำมากนะเนี่ย 2 4 6 8 10 10 กว่าลำอะทุกคน ว้าว เดี๋ยวจะรอถ่ายให้พี่ๆทุกคนได้ดูนะครับ ในส่วนของเครื่องบิน ของอินเดีย นะครับ หลักๆเลยงานที่ผมได้ยินคนแบบคุยกันเนี่ยเขาอยากจะมารอดู พี่อินเดียแล้วก็พี่จีน นะครับ แต่ใจผมอ่ะอันนั้นคือในส่วนของการโชว์นะครับ อินเดียแล้วก็จีน แต่ว่าอยากจะเห็นแบบ เครื่องบินที่แบบ มหาอำนาจของโลกเขาใช้กันอ่ะ อยากจะเห็นว่าอานุภาพแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้จะพูดยังไงเนาะก็คืออยากจะเห็นของ สหรัฐอเมริกานะครับ โอ้ โอ้ลำนี้เป็น ไม่ใช่ T50 HT TH นะครับ ไม่ใช่ F16 นี่อันนี้คือชื่อของมัน เห็นไหม T50 TH นะครับ ปาดไม่ใช่กิฟเพนเนาะ แค่ลำนี้ก็คือเหลือๆแล้วทุกคน เป็นเครื่องผลิตจากประเทศเกาหลีนะครับ เอาง่ายคือเห็นแค่นี้ก็คือ ล้ำแล้วนะทุกคน เอาจริงๆ โอ้โห สุดยอดมาก นี่คือสิ่งที่ ผมเกิดมาผมไม่เคยเห็นจริงๆนะครับ ได้มารู้ได้มาเห็น ในประเทศไทย นะ
70,000 คน 70,000 กว่าชีวิตนะครับ ไม่รวมนะครับผม เดี๋ยวอีกสักครู่นึง ช่วงบ่ายพี่นิ่ม เรามีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกท่านใช่ไหมครับ
คนเยอะมากทุกคน
การแสดง นั่นก็คือ กริพเพนกับ P50
ในภารกิจ
เราไม่บอก อ้าว ถ้าใครอยากรออยากดูก็ต้องรอนะครับ ไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อนกับภารกิจนี้ แต่ท่านเคยได้ยินมาแน่นอน
ว้าว
นั่นก็คือภารกิจ ไม่บอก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 
อ๋อแล้วก็นี่คือขีปนาวุธนะ โอ้ บอกแล้วว่าลูกเดียวจบ ลูกเดียวจบนะทุกคน โอ้ นี่ก็เป็นนักบินจีนนะครับ
อะไรฮะ
จาก F-35A Demo Team นั่นเองนะคะ
โอ้โห นะครับ F-35 Lightning II
ใช่ เมื่อวานนะ เป็นไงคะ
โอ้โห
โอ้โห ข่าวประชาสัมพันธ์ของเมโลดี้ครูเซอร์นะ
สุดยอดนะ
ใครเห็นในข่าว เดี๋ยววันนี้ได้เห็นตัวจริง
ใช่ครับ เขาจะเดินมานะ จากฝั่งขวาและขึ้นเครื่อง F-35 ที่ตรงนั้นเลยนะ และก็จะทำการแท็กซี่ออกไปแล้ววิ่งขึ้นแสดงโชว์ในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็ถ้าใครที่ไม่ร้อนนะ วันนี้อากาศฟ้าฝนเป็นใจ อากาศดี
คนเยอะมาก อ๋อ F-35 นะครับ จะรอขึ้นช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับ
เราพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้าร่วมชมงานของเราในวันนี้อย่างเต็มที่เลย
แล้วก็ยังมีในส่วนของการรักษาความสะอาดด้วยนะคะ ถ้าใครทิ้งขยะถูกต้องนี่ไปรับไอเทมที่เป็นอันนั้นเลยนะคะ
ไอติม ไอติมใช่ไหม หรือว่าของเล่น ของเล่น
เป็นพลาสติก reuse แจกเป็นพวงกุญแจกลับบ้านด้วยนะคะ ในบริเวณโถง 601 นะคะ เข้าไปดูได้
ตรงอาคารใหญ่ๆ ทางด้าน
ว้าว
นู้นเลยนะครับ
คนเยอะมากทุกคน โอเคทุกคน สำหรับทีนี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศอยู่ที่กองบิน 6 นะครับ หรือว่าสนามบินดอนเมืองนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่อยากจะให้ทุกคนเห็นว่า เครื่องบินมหาอำนาจ หรือว่าประเทศอินเดียเนี่ยเป็นยังไงเนาะ ว้าว หรือว่าชื่อสุริยา
ถ้าไม่ใช่งานนี้เนี่ย
ฮิรันนะครับ
หามาได้นี่ไม่ต้องมี
หรือว่าเจ้ายักษ์ 132 ของอินเดียนะทุกคน
เวลาเข้าไปนะคะ ขอลายเซ็นนักบินก็อย่าดันกันนะคะ บอกว่า
สุดยอดมาก
ได้นะคะ
ความปลอดภัยครับทั้งของ
เดี๋ยวมารอดูของพี่สหรัฐอเมริกานะครับ หรือว่า F-35A
เพื่อความเป็นระเบียบ
นะ เดี๋ยวมาลองมารอดูกันนะทุกคน ซึ่งพี่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขานำมาแค่สองลำเองนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนพี่ๆไปดู F-35A ดูใกล้ๆนะ ว่าจะเป็นยังไงทุกคน ติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเครื่อง